และติฟาร์มควายไทยครับ กัน ดูนี่ครับ ตัวถัดไปที่เข้ารอบครับหมายเลข สี่แปดศูนย์ครับ
สี่แปดศูนย์ของขวัญนะฮะจากตีน้อยฟาร์มอำเภอหนองขาหยั่งครับ
ตัวถัดไปที่เข้ารอบครับหมายเลข สี่สองหนึ่งครับ
สี่สองหนึ่งยังอยู่นะฮะอ่างเปาครับจากพัชรฟาร์มอำเภอทับทันครับ
ขอไปด้วยครับหมายเลขสี่ สี่หกครับ
สี่สี่หกกะละแมครับจากอารยาฟาร์มควายไทยอำเภอหนองฉางครับ
ยังอยู่ครับสี่แปดเก้าครับ
สี่ แปดเก้าจอมขวัญฮะจากพรวัชรีอำเภอหนองฉางครับ
ขอไปด้วยครับสี่หกสองครับ
สี่หกสองก่อแก้วครับจากเจริญฟาร์มอำเภอหนองขาหยั่งครับ
ยังอยู่อีกตัวครับสี่หกสี่ครับ
สี่ หกสี่ครับโพนี่ครับจากควายนาคาเฟ่อำเภอสว่างอารมณ์ครับ
เหลือห้าตัวสุดท้ายที่เขารอบนะครับหมายเลข สามหนึ่งสามครับ
สามหนึ่งสาม มะลิครับจากทรัพย์อุดมฟาร์มอำเภอหนองขาหยั่งอีกแล้วครับ
ยังอยู่ครับ สี่สองเก้าครับ
สี่สองเก้านะครับ น้องชมพู่นะครับจากหนุ่มอุทัยฟาร์มอำเภอบ้านไร่ครับ
สี่เก้าแปดครับ
สี่เก้าแปดน้องโมนาครับจากเล็กอุทัยฟาร์มอำเภอเมืองครับ
เหลือสองตัวที่เข้ารอบครับ สี่ สี่เจ็ดหนึ่งครับ
สี่เจ็ดหนึ่งยังอยู่นะครับน้องปานดาวครับจากอภินันท์ฟาร์มอำเภอทับทันอีกแล้วครับ
และตัวสุดท้ายที่ยังไปต่อครับ สามสี่ห้าครับ
สามสี่ห้ามาช้าแต่ได้ไปต่อนะครับเขาคือ จันเจ้าครับจากตีน้อยฟาร์มครับอำเภอหนองขาหยั่งครับขอเสียงปรบมือให้แก่ทุกตัวที่ไม่ได้ไปต่อครับขอบคุณมากๆครับ งานยิ่งใหญ่เพราะท่านนี่นะครับแต่วันนี้ดูแล้วมีสองปัจจัยนะครับคือหนึ่งอายุน้อยกว่าเขาสองคือความพร้อมเรื่องของสภาพร่างกายเท่านั้นเองนะครับและหลายเวทีนะคุณหมอ ควายที่เคยไปต่อไม่ได้เนี่ยกลับมาได้แกรนด์แชมป์
ครับ
ระดับชาติด้วยนะครับก็อย่าเพิ่งท้อโบราณเขาบอกว่าไม่ล้มเลิกไม่ล้มเหลวครับทุกอย่างที่ทำนะครับ
ใช่ ใช่ครับก็ มีหลายตัวนะครับที่ประสบความสำเร็จจนคว้าแกรนด์แชมป์หลายสนามก็เคยตกรอบแรกมาแล้วนะครับ ประชาสัมพันธ์ไปยัง